สบายดีพี่น้องมาเฮือนเด้อ เอาของกินมาให้ทะเบิ้ล
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้อง
ปลานิลแล้วก็หนึ่งผักลวกผักแล้วก็ป่นปลา
อันนี้ปนปลาบ่
มาให้เพิ่น ทางนี้ก็หยังปิ้งปลาทู ปิ้งปลาทู
สุปหน่อไม้
สุปหน่อไม้บ่ เออเพิ่นเฮ็ดสุปหน่อไม้ สุปหน่อไม้กินกับปิ้งปลาทู มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอก
ได้ไปเยอะไม่หมักแตงมันนี่
ปลาทูกล้วย
ไม่หมักนะเก็บไปแล้วหมักเดียว
บ่หมักแตงมีอยู่กินแล้วไปซื้อมาอยู่ในตู้ป้าจะเบิ่งในพี่น้อง กล้วยนะพี่น้องมันยาวใหญ่เฉยๆจักเดือนเด้จังสิสุกอยากกินเด้
ถึงเลยนะ
พุ่น
ไก่ว่ามี15,000 โอ้ยไปขาย25,000ได้ไหม
คืออันนั้นก็ได้ กล้วยน้ำนะมี20,000นะเด้อ <laughs> ข่อยซื้อกินหวี20,000ในตลาดนะกล้วยน้ำนะ
กล้วยน้ำอะไร
เออเดี๋ยวนี้นะกล้วยแพงกล้วยนี่หวี50,000กล้วยเขียวนี่
แพงเลยนะมันจะมักต่อปีหนึ่ง
หวี50,000เด้อกล้วยอันนี้นะ ไม่ได้ถือได้
แพง
มันแพง จะไปซื้อมาให้ข่อยแน่ข่อยอยากกินเด้กล้วยน้ำก็ได้นะหวี20,000ในตลาดไปทานมันไหมหวี20,000ยังบ่มีขาย กล้วยมันบ่มีมันอึดเดียวนี่ ตายไปแล้วเด้นี่ดื้อออกซักเบิ้ลได้นี่นะกกหมกแตงเลยนะมันหก เหลืองมันละแก่มันเลย โอ้หมักซีรีส์เนี่ยเพิ่นก็ตัดไว้เลยเนาะ ต้นนี้ใช้ถ้าเบิ่นไว้แบบหมักแตงมีหน่วยหนึ่งนั่นนี่ ในใช้เบิ่นแบบมีหมักแตงหน่วยหนึ่งนั่นนี่สิปิดกินนี่ ก็ไม่เห็น <laughs> ปิดกินโลดอีแม่เพิ่นว่าจักในใช้เพิ่นว่ามีหน่วยหนึ่ง ใช่ปะ โอ้ยมันแก่แล้วนะ บรรยากาศสวนครัวพี่น้องเอ้ย มากับมีย่างทายให้เบิ่งเนาะ นี่ก็ขุดแล้วเด้นี่ว่าแต่ว่างก็ขุดแล้วนี่จะคนสิปลูกหยังไรนี่ พอเบิ่นเพิ่น เพิ่นสิปลูกหยังแล้ว โอ้หันเด้ เอาแตงหน่วยนั่นแหละ แก่แล้วอันนั้นนะเหลืองแล้ว บรรยากาศข้างนอก นั่นกล้วยน้ำนะวี20,000นะ20,000ก็วีได้น้อยได้เขาขายตลาดนะ
ได้ปักชีอยู่ใช้กับบ่ได้ดอกอีเรื่องนั้น15,000กล้วยชุกเขียวแหวะเลย
บ่มี
มึงซื้อ
บ่ได้ กล้วยชุกเขียวเจ้าสิซื้อวี15,000น่ะบ่มีขายดอกบักหลาเอ้ย เออ ใหญ่แล้วเด้กบมักสลีนี่ มากระต่างหูต่างตาใหญ่เลย มักสลี สาธุให้ฝนเศร้าซะสลีสิได้ขึ้นงาม นี่ก็สิลงไปหานางหลาเด้อบัดนี้พี่น้อง เอาแตงลงมาให้เพิ่นมีหยังดอกกับของกินอีดุกดิกแค่นั้นแหละ
ยังแน่
ข้าวต้ม
กินแน่ข้าวต้ม
เจ้าก็อยากกินอยู่บ่ เอา
ข้าวต้มนะ
ต้มใจเค็ม
เออ
จะลงไปหานางหลาบัดนี้ นี่ก็มาหอดนางดุกดิกเด้อพี่น้องเด้อมากะต้อนหับเด้อนางดุกดิกนี่เด้อ ต้อนหับแล้วเด้อนี่ห่านห่านห่านยังพันได้บ่ บ่ทันได้ลูกบ่เจ้าบ่ทันได้ลูกบ่ เนี่ยเอาขนมให้กินนี่ เอา กิน มาแล้วก็บ่เห็นไผอยู่เฮือนเลย บ่มีไผอยู่เถียงเลย จักไปไสหมด สามพระองค์บ่เห็นเลยเท่าห้ำนั่งหลาเท่าหน่อย บ่เห็น เงียบ บีบแก้รถใส่กับบ่มีผู้ตอบค้านจักคนเลย ไปหาเฮ็ดบ่หรือไปใส่ อ่ะกินลูกกิน มีแต่นั่งลุกดิกเผาเทียง เพราะว่าเพิ่นท้องเพิ่นไปใส่บ่ได้อันนี้นะ เพิ่นเมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้วแสบบ่ เอออยากแหง แสบบ่อีละ กินขนมไข่ เอา กิน ท้องก็โหบเลยเด้นะสิได้ลูกเลยนะ บ่โดนดอกเดี๋ยวก็ได้ดอก เอาลูกอ่ะ กับกิบกับกิบ กับกิบกับกิบ มัด ก่อนเดียวอีแม่ซื้อมาก่อนเดียวเบิ้งเบิ้งเบิ้งท้องเจ้าฮะ ป้าตัว ท้องผลนี่เนาะ เบิ้งติ้งบ่ลูกฮะเบิ้งลูกก่อน ดุกดิกดุกดิกอยู่บนในท้องนี่ มันติ้งดุกดิกดุกดิกอยู่บ่นี่ โอ้ย อีกละคำแพงนางคำโหนางคำโหนี่นะ แซงเลยนางคำโห นางคำโหแล้วซื่อๆเพิ่นนี่ มือได้สิได้นี่ฮะ มือได้จะสิออกลูกฮะ บ่ นางดุกดิก เฮ้ย มาบ่เห็นไผเลยพี่น้อง จักไปทางใด บ่เห็นจักคน แม่มอนก็เอาหมักแตงมาให้ เอาหมักแตงมาให้เพิ่นนี่ ซื้อครกมาสู่เพิ่นกินว่าซั่นนี่ มันแข็งพร้อม นี่อาหารกินดุกดิกอันนี้นะ บัวปลาดุกที่ทอด แต่แซ่บแท้ เอามาให้เพิ่น นี่ก็กระดูกไก่มาให้เพิ่นกิน ให้นางดุกดิก นางหลาเพิ่นก็อยู่ในเถียงเลยพี่น้อง แม่มอนว่าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นนอน หากะตื่น นอนเว้นว่าซั่น เมื่อย แม่มอนก็เมื่อย ว่าสิจะได้ มาพี่น้องมากินน้ำโคกนำกัน นั่งเข้าเมื่อยก่อน เมื่อยหลาย เมื่อยหลาย ขี่รถลงมานี่ครับ มาเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมเปิด ขี่รถมานี่ก็เมื่อย นั่งขี่ก็ขี้คร้านจากมา จะไปใส่แม่ว่าซั่น ชวนเพิ่น จะไปใส่ เฮาเมื่อย เฮาบ่อยากไปเหรอ บ่ไปก็มาผู้เดียว นี่มันลงมาผู้เดียว
สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว
นั่งเท่าเมื่อย กินแต่น้ำมืดๆ
เอาเลยว่าปันกันนอน หัวนอนพี่นะ เจ้าไปนอนพุ่นเด้อ จนแล้วเวียกแล้วงานเขาแล้ว มันยังบ่ได้แล้วเวียกแล้วงานเขา
ก็เขาใส่บาตรมื้อนี้แล้ว มื้อนี้แหละวะ
แล้วมื้อนี้ล่ะ นี่
ใส่บาตรมื้อนี้ เห็นเขาเก็บโต๊ะเก็บตังค์หมดเลยเด้ เงินบุญนะ จะไปนอนเฝ้าให้เขาคู่มื้อบ่ ตอนเช้าแล้วมาพี่ ตีนรถไถไปยังกับมันหัว
ฮะ เอามาตอนนั้นเจ้าแก่ไม้ขึ้นไปแล้วมันเหยียบยังบ่ตอนลงมาเหรอ บ่นะ
มันเคยเหยียบโตหมอกโตไม้ก็มี ไปแก่ไม้เข้าป่า
อ้าว ตอนนั้นมันคือหัวตอนนั้นสะคำเหยียบว่า ยังมีคนเห็ดตีนรถไถข่อยค่ะ
บ่แม่นมันสิแวะบาทเดียว ก็มาถึงพุ้นแล้วมันยังแวะ แล้วรถไปจิ้นรถไปจอดบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ จะได้เอาไป ตีนใหญ่ๆ เนี่ย
ใครเอาก็แล้วก็กิ้งเมื่อวาน กิ้งเมื่อ
กิ้งเป็นตีนนั่นนี่ขึ้นเมื่อ
สายนิดลงมาก็บ่เห็นไปน้องมา
อ๋อเถอะ
เมื่อยก็อยากสไลด์ได้ อยากหายเอ้ย แต่มาปิดแล้วเนี่ยค่ะ เออ
ไม้แก่ขึ้นหมดแล้วบ่นะฮะ
ยังได้มา300,000ได้400,000ไป
ได้เท่าไรก็
ได้ใช้หนี้แต่นะเขายืมเงินแต่ คือ เงินหนึ่งอัน เดี๋ยวเผาเรื่องงานแล้วยังหา200,000ต่างเผานั้นเนาะ
ไปนอนเผาให้เขานะ
ซื้อน้ำมันลิ้นเครื่องตกรถไทยแล้วก็เครื่องจักรตัดของเพื่อนนั่น เบิดแล้ว แล้วก็ขึ้นไปขายใหม่เขาก็อยู่ ผักเงินน้ำมัน250,000ไม่ชื่อเขามาให้
ขายไม้ได้400,000ไม้ตับหั่นนะ เท่าไรเท่าไรเฮ็ดเพิ่มไม่เจอนะ
อย่าหลับคือเก่าแล้วมันลายแล้วมันอั้นหกประทีปไปหก
แล้วขายให้ผู้ใหม่บ่อนขายนะไม้ตับนะ อาหารนี่ดุกดิกเด้อนี่ ทอดปลา
ผัดอาหารแหละห่วงห่วงเนาะ
บ่กินได้น่ะโถสักคันซ้ำให้ ห่วงไก่ไก่มากินผัดห่วง
กินแล้วเบิดแล้วแม่ ดมเบิ่งคักๆ
ขนมก้อนหนึ่งคือขนมไข่เพิ่นกินกินไปเลยมักขนาดเลย
เบิดเลยเบิดแล้วเบิดแล้ว
แซ่บบรีเพิ่นกินนะ
ห่วงกับอาหารละห่วงกับข้าวละข้าวดีดอกแล้วมันบ่ห่วงกินโลด เขามีอาหารแล้วเพิ่นห่วง
มาจอบบางเพิ่นยันว่าเพิ่นได้ลูก
หวนอยู่หาหวนอยู่หวน
มันสิได้เลยได้นี่มันหวนอยู่ได้นี่มันหวนหาหมองสิไปออกเลยนี่ สิไปเกิดลูกบ่ แล่นไปยังอันทงนาน่ะเอิ้นมากับบ่มาสิไปได้อยู่ป่าพุ่นบ่ ฮะบ่ดุกดิก มาเดมือมา เดมือมา โอ้ย
นี่กระแดะ นั่นกระแดะ
มาจอบบางคนอยู่แล้วย่านเพิ่นได้ลูกอยากเห็นลูกอยากเห็นลูกเพิ่น นั่งคำหูนั่งคำหู กินขนมก็เบิดซื้อขนมก้อนเดียวมาให้ ขนมก้อนเดียวมาให้
ทำเฮาเมื่อนอนพุ่นเอาไปนอนอันเพียงตาจันก็ไปนอนน้ำเฮาบ่ได้นอนเผาหำ
นมเพิ่น
นมขี้ไล่เลย
นมใหญ่วะนี่หัวนมใหญ่เด้อนี่ ลูกตะอิดหัวนมน้อยๆหนึ่ง วันนี้หัวนมใหญ่หัวนมขี้ลายแล้วได้ลูกรอบนี่ เอ้ยได้จักโตได้เนาะ บ่จะไปได้อยู่ป่าเด้อเขาเอาลูกมึงไปเด้อ
เรื่องมันก็คาบมาคือเก่าแม่ นั่นนะเฮาบ่ได้อ้วนอ้วนเพิ่นได้ค่าเกี่ยวเขามันก็คาบลูกลงไปหม่องหน้าพุ่น
เห็ดเป็นหม่องๆในตารางเทียงนี่นะ
มันเฮ็ดเองมันแม่มันบ่ให้เฮ็ดแล้วมันก็บ่อันนั้นอีก
กระสั้นก็นี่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 มันคอกนะฮะนะ
บ่มันบ่ไปหม่องใดบ่สะอาดอะมันบ่ไปมันบ่พาลูกมันคลอดได้ เออ
เอาไปทางเห็ดเป็นหม่องของมันอยู่ในมันคอกไก่กะ
โอ้ยเฮาเฮ็ดให้น่ะมันบ่นั้น มันเฮ็ดเองมันแม่
ขวดเอง
แม่นมันขวดอยู่บังนะฮะ มันสิเฮ็ดไว้หลายหม่องแล้วมันก็สิเลือกเองว่าสิพาลูกกูอยู่ไสความหมายน่ะ เป็นให้มันก็บ่ไปคือเก่า
เขาหน้าก็เคี้ยวอยู่เด้ งามอยู่เด้ใส่ได้หวานพุ้ยจักเสืออะไรนี่
ยังแล้ว มันจะของอานิตและเพิ่นหวานใช่
กระทานเงินได้เงินเดือนเพิ่นแล้วของนางคิง เพิ่นซื้อปุ๋ยให้เงินเดือนเพิ่นเศร้าสิให้เพิ่นเด้เดือนนี้เพิ่นก็ได้แล้วเงินเดือนเพิ่น
แล้ว
แบ่งให้เจ้าซื้อปุ๋ยแด่กับเพิ่นซื้ออันเครื่องอันสำอางเพิ่นแน่
เออ
ปันกันคนครึ่ง
เออ
อันนี้กับแม่เนี่ยไม่ยากกับคิงนะ
เออ มันสบาย
สบายมันแพงแม่อยู่ แม่ได้มันก็ให้
นี่ชูอันกระตากไปไข่ทุทีบเออ
ไก่กับไข่อยู่เทิงก็บอกคามเพิ่นบ่ฮะ
เออเนี่ยกันไข่มันแล้วแบบพัวเพิ่นขึ้นไปอันขึ้นไปอันขึ้นไปไว้อันขึ้นอันไปขี้ไข่เพิ่นไข่เพิ่นเขาไก่ผูนะเพิ่นก็อยากไปผักแทนเขา
ไปเผาไข่
เออไปเขาไปไข่พอตัวเมียเขาก็ญาติกันเลยเพิ่นไปเข้าไข่เขา
ไปหมกไว้
เออเพิ่นไปผูไว้ไปช่างอะไรไปตันทางเขาไปช่างนะฮะเอาวะเออเป็นอะไรก็เป็นนะวะ
ลูกมันก็หวมไปหมกลูกมันเมี่ยนเลยไข่มันเนาะ
มันไปญาติอันไข่กันมีไข่อัน
ไข่ซ้อนกันบ่
เออ
ไปไข่นี่ก็มาค้ามพ้นตกมันก็เปียกไปแล้ว
ก็บ่ได้เปียกเลยแม่มันจุ่มไว้มันก็บ่ได้เปียกเลย
บ่เปียกบ่
อืม
เอาบัดเวลามันบ่ตุ้มจะสามันบ่ทันได้พัก
มันก็ตุ่มไว้อยู่นั่นแหละ มันบ่ได้ออกยากเทื่อไดก็บ่ได้พักนะ
มันฮะ
มันบ่ได้ออกไปกินข้าวกินน้ำกินหยัง
บ่ออกแล้วค่ะมันผักค่ะ สมมุติมันบ่ผักมันทันได้ผักมันผักแล้วบ่เลยเดี๋ยวนี้
จะไข่หรือยังเขายังบ่ขึ้นไปเบิ่งอยู่ค่ะจะไข่หรือบ่ไข่
เดี๋ยวจักหน่วย
จะไข่หรือยังไข่ตะแหล่แหละคงไข่ตะแหล่บ่แล้วพวกกระจกกระแจยังกะขายบ่แล้ว
ไก่แจ้ซุมนี้น้อยๆนี่ก็ยังบ่หลายเนาะ
อืม
ไก่ตีเพิ่นน่ะคือบ่เอาเข้าไปในบ้านเอาไว้ซั่นเนาะ
เอามาพี่เพิ่นเอามาผสมพันธุ์เมียเพิ่นบ่อยากไก่บ่มักไก่เตี้ยเพิ่นสิโลกไก่เตี้ยเอาคือ
เราเพิ่นไก่ตีไก่ใหญ่นี่ขึ้นคือบ่ไว้อยู่บ้านว่าเอามาไว้ยังอยู่นี่
เอามาไว้ให้มันผสมพันธุ์กับแม่ดำไว้ให้มัน
ซุมนี่กับป้าไก่เตี้ยไว้ซุมนี้อยู่นี้ไก่อันตีเพิ่นก็เอาเข้ามาบ้านซะธรรมดา
คนออกคนเข้าคนเข้าคนออกทำกันแม่ทำกัน คนออกคนเข้าหันเออง่ายก็ง่ายจะไก่แม่นะจนสิช้ำไก่ผู้โอกกินหลายคนเลยอิ่มเพิ่นว่าไก่น้อยมันบ่อิ่มเพิ่นว่า
อืม
ไก่แจ้นะเพิ่นว่าฮะ
ตุ้ยก็ตุ้ยสิใหญ่ใหญ่สิไก่ก็ได้
เออ
ไก่ใหญ่
ง่ายโตโตอยู่สิช้ำหัวไก่ตี
ๆก็ไก่ตีแหละนี่
บ่เลย
บ่แม่นบอกไก่ตี
ก็ไก่ตีแล้วว่าพูดตัวเมียหั่นนะมันใหญ่เหลือเกิน
ใหญ่ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อมาหลินน้ำลังหลามาหลินซื่อๆบ่ได้มีหยังมาให้เอาหมักแตงมาให้ก็ซื้อน้ำโคกมาสู่กิน
อืม
กับอาหารดุกดิกนั่นแหละ มาให้เพิ่นกินแล้วก็ขนมใหม่ดุกดิกกินมาจอบเพิ่นย่านว่าเพิ่นเกิดลูกแล้ว
มันหวน
กินฮอด
มันหวน5 โมงพี่น้องเอ้ย
ก็เลยมาหลินซื่อๆบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
หารุ่นนี่ถ้าเบิ่งมือรุ่น บายพี่น้อง รุ่น เพิ่นนี่แหละ